สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผมกับเวอร์ชันแนลนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็นึกอะไรดีๆออกนะครับ อยากจะมาเกรียนคนใน Free Fire กันบ้างนะครับ ก็คือผมนะครับ จะเข้าเกมไปนะครับ แล้วก็ไปหาคนในโซนฟรีตายนะครับ มา1-1แจกบัตรเปลี่ยนชื่อนะครับพอเขา1-1ชนะผมนะครับ ผมจะบิด บิดปุ๊บ เข้าไปอีกแล้วบอกว่าล้อเล่นนะครับ เชิญเข้าไปนะครับ แล้วบอกว่าล้อเล่น แล้วบอกบิดแล้วก็ออฟไลน์ไปเลยนะครับ ไปดูกันเลย ก่อนจะไปรับชมไม่อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ไปเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาแล้วนะครับ อุ้ยแหลกแหลกคนเยอะคนเยอะ คนเยอะแหลกมากเลย นี่มานี่ เดี๋ยวพิมพ์แชทก่อนแชทอยู่ไหน หาสาว1-1แจกบัตรเปลี่ยนชื่อ หาคน1-1แจกบัตร KAPO CH ครับ หาคน1-1โอ้โห แม่งไม่มีใครสนใจผมเลย หา1-1แจกบัตร KAPO CH หา1-1แจกบัตรเปลี่ยนชื่อ add ไปแล้ว add ไปแล้ว add ไปแล้ว มีคนมาสนใจ อ้าวเอาเดี๋ยวผมได้เหยื่อแล้ว ผมได้เหยื่อแล้วครับ มาเลยดีกว่าเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ดีครับ ดีครับ <laughs> ดีครับ ชื่ออะไรเหรอ มา1-1ไหมครับ ชนะผมได้แจกบัตรเปลี่ยนชื่อ ชนะผมได้แจกบัตรเปลี่ยนชื่อ3ใบครับ ดับฝันเกิน3ใบครับ เขาไม่ตอบผมเลยอะ สร้างเลยนะ เลยนะครับ สร้างเลยนะครับ โอ้เขาไม่ตอบผมเลยเขาเมินผมเกิน เขาตอบผมไหมเนี่ย ผมสร้างเลยแล้วกัน เขาน่าจะเล่นอยู่ มา เขาดูเย็นชามากเลยนะคนเนี้ยคือไม่ตอบอะไรเลยเฮ้ย
อย่าเล่นไหนนี่
คนได้ยินเหมือนผมป่ะเมื่อกี้ ได้ยินปะ <laughs> เสียงอะไรวะ ไม่ใช่แล้ว โดย เลยแกล้งผู้หญิงนะเนี่ย ไม่ได้ผมเล่นในคอมก็อาจจะเสีย ผมจะแกล้งแพ้เขานะ ผมว่าเขาเนี่ยเอาผมไม่ลงหรอก แกล้งผู้หญิงนะเนี่ยแกล้งผู้หญิงนี่ ย่อย่อย่อเลยย่อเขา เดี๋ยวตานี้ให้เขายิงนะให้เขายิงนะ เอ๊ะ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  บูม
First blood.
ย่อย่อย่อ ย่อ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  เขาเล่นตึงเขาเล่นตึง
First blood.
ย่อยเขาย่อยเขาย่อยเขา แดง เฮ้ย ขอโทษครับขอโทษขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ว้า ย่อยด้วยย่อยด้วย เดี๋ยวเราใกล้จะจบอ่ะ
First blood.
ผมสู้เขาไม่ได้จริงๆเขาตึง ด้วยลูกด้วยแม่จ๋า ขออนุญาตเอาจริงเลยนะคนดู มา สกอร์ 4-7 ไม่มีวันที่ผมจะโดนสกอร์นั้นหรอก
First blood.
ไม่เป็นไรครับตามแผนนะครับตามแผนนะครับ ผมจะบิดบัตรเขานะเอาไปเลย ไปดูกันเลย <coughs> เดี๋ยววอร์มเสียงกัน ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ ได้ ไม่เขาจะกดผิดเปล่า ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ พี่ได้บัตรนะยินดีด้วยครับบัตรเปลี่ยนชื่อ ให้ผมส่งให้เลยไหมครับ ฮัลโหลครับให้ผมส่งให้เลยไหมครับ3 ใบนะครับพี่ ผมกำลังส่งนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เขาดูไม่สนใจผมเลยเว้ยเขาดูแบบกูจะเอากูไม่เอาอะไรก็ของมึงอะ ส่งไปแล้วครับ <coughs> บิดแล้วบิดแล้ว เอายังไม่ส่งเดี๋ยวผมส่งใหม่อีกทีนะครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับพี่เปิดไมค์ก่อนเดี๋ยวผมส่งให้เร็ว เปิดไมค์ก่อน เปิดไมค์ก่อน เดี๋ยวผมส่งให้ เปิดไมค์ก่อนครับเดี๋ยวผมส่งให้ อ้าว แม่งไปกับผัวเขาเลยอ่ะ สบายกระหนุ่มขี้เศร้าเสือสีเทาแบบเขาที่หน้าตาดี คอนเทนต์ผมล่มสลายแล้วคนดูผมโดนทิ้งอ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด กระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมโดนทิ้งนะครับ คอนเทนต์แตกหมดเลย เจอกันคลิปหน้าครับ ชอบ